สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Knowledge Oracle ครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปทำนายนะครับ ดวงของชาวราศีมีนนะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ โค้งสุดท้ายของสิ้นปี 2566 นี้ครับ ลองมาดูกันครับว่าจะมีสิ่งดีๆใดเข้ามานะครับสำหรับชาวราศีมีนบ้างครับ ก่อนที่คุณจะไปรับฟังคำทำนายนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคนใหม่ที่มาเจอช่องนี้นะครับ เป็นกำลังใจในการทำช่องในการทำคลิปนะครับ ต่อไปขอบคุณมากๆครับ ชาวราศีมีนครับ เดือนธันวาคมนะครับ สิ่งดีๆ ในโค้งสุดท้ายปี 2566 นี้ครับ โอเคสองใบ Sun in Aries ครับ New Beginning ครับ การเริ่มต้นใหม่นะครับ ความท้าทายใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ครับ แล้วก็มี Sun in Pisces ครับ ก็คือราศีมีนของคุณเนาะ Align yourself with love and wisdom ครับ ก็คือการกลับมาสู่ความรักปัญญาในตัวเอง Highest purpose ครับ คือเป้าหมายบางอย่างหรือเป้าหมายสูงสุดครับของตัวคุณ นั่นแสดงว่าครับสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยในช่วงสิ่งดีๆนะครับที่อาจจะเข้ามาในช่วงแบบธันวานะครับหรือส่งท้ายปีเนี่ยคือคุณจะได้ค้นพบความสวยงามครับที่แท้จริงของตัวคุณ Moon in Taurus ครับ Self Extreme Personal Goal ครับสามใบนี้เนี่ยให้หลากหลายพลังงานมากๆนะครับ ผมรู้สึกว่าสำหรับบางคนชาวราศีมีนคือการเริ่มต้นใหม่ คือการพาตัวเอง คุณบางคนเนี่ยเป็นปลาที่ว่ายทวนน้ำเนาะที่ไม่ได้ไหลไปตามกระแสของราศีของตัวเอง แต่เป็นชาวมีนนะครับที่แบบอาจจะรู้ว่าเป้าหมายของตัวเองคืออะไรครับ แล้วก็ทำเป้าหมายของตัวเองเนี่ยให้บรรลุลุเรื่อง ให้บรรลุลุล่วงนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ New Beginning เนี่ยมันคือเส้นทางใหม่ที่อาจจะเปิดออกสำหรับบางคนในพลังงานของไพ่ผมรู้สึกว่าชาวราศีมีนสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเลยในเดือนธันวาคือ คุณจะค้นพบเส้นทางของตัวเอง อาจจะเป็นเส้นทางการงาน เส้นทางการใช้ชีวิตครับ หรือเป้าหมายสูงสุดของตัวคุณ มันคือสัญญาณที่คุณกำลังจะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง บทบาทใหม่ที่กำลังจะเปิดออกก็ได้ มันถึงเวลาครับที่ต้องมีความเขาเรียกว่ามีความ productive มีความกระตือรือร้นมากขึ้นครับในการทำงานในการลุยงานของตัวคุณเองนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งสถานการณ์ปัญหานะครับที่เข้ามาต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะเจอทางออกครับหรือเจอหนทางเนี่ยที่พาให้คุณเนี่ยไปสู่ชีวิตใหม่เส้นทางใหม่นะครับบางคนอาจจะเป็น new project ครับบางคนอาจจะเป็นไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาก็ได้สำหรับคุณ intuition ของคุณสำคัญมากครับชาวราศีมีน intuition คืออะไรก็คือสัญชาตญาณนั่นเองดังนั้นคุณแค่ follow มันไปหรือตาม intuition ของตัวคุณเองไปอ่ะแล้วคุณจะไปอยู่ใน higher purpose ครับคุณจะเจอกับ งานนะครับที่รู้สึกว่ามันใช่สำหรับคุณก็ได้นะครับ ไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาสำหรับคุณเนี่ยคือชีวิตของคุณกำลังก้าวไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้น ก้าวไปสู่การพัฒนาตัวเองหรือการเติบโตในตัวเองก็ได้คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นคนโสดนะครับคุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นคุณจะใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากขึ้นคุณมีการพัฒนาตัวเองทั้งในเชิงของกายภาพการออกกำลังกายการทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับการฝึกที่จะรักตัวเองในภายในคุณก็มีการฝึกสมาธินะครับต่างๆตรงนี้ดังนั้นชาวราศีมีนนะผมรู้สึกว่าสิ่งดีๆมันมาจากคลื่นความถี่หรือพลังงานดีๆที่มันส่งออกมาจากตัวคุณนั่นเองนะครับ สิ่งดีๆเนี่ยมันคือการที่คุณเนี่ยโลกภายในของคุณดีนะครับมันก็สะท้อนโลกภายนอกที่ดีด้วยนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงนะครับในการที่คุณอาจจะต้องให้ความสนใจกับตัวเองมากขึ้นให้ความสนใจกับเสียงภายในของตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะได้รับคำปรึกษาคำแนะนำจากคนอื่นเยอะแยะมากมายว่าต้องไปทำโน่นต้องไปทำนี่ต้องไปทำนั่นแต่ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกกับคุณว่าสิ่งดีๆมันจะมาจากการที่คุณเชื่อใจตัวเองนะครับหรือฟังเสียงของตัวเองนั่นเอง Self Esteem ครับในไพ่ใบนี้ Personal Goal มันก็คือการเติบโตส่วนบุคคลเนาะมันก็อาจจะพูดถึง การพัฒนาตัวคุณนะครับในหลายๆด้านก็ได้อาจจะเจอสักทักษะ skill ใหม่ๆก็ได้หรือการลงทุนในตัวเองก็ได้นะครับหรือ ความรักเนี่ยของคุณมันเบ่งบานก็ได้สำหรับบางคนนะครับคือการเห็นคุณค่าในตัวเองการเห็นคุณค่าในความรักนะครับ หรือในไพ่ใบนี้มันราศีพฤษภเนี่ยมันคือธาตุดินเนาะอาจจะพูดถึงเรื่องการเงินก็ได้นะครับว่า ในไพ่ใบนี้เนี่ย คุณจะพบเจอช่องทางทางการเงิน หรืองานที่คุณทำอ่ะมันสร้างคุณค่ามันสร้างเงินมันสร้างกำไรมันสร้างตัวตนมันสร้างชื่อเสียงต่างๆให้กับตัวคุณนะครับนี่อาจจะเป็นพลังงานในไพ่ Oracle ขึ้นมาประมาณนี้นะครับลองมาดูในไพ่ทาโร่ครับชาวราศีมีน สิ่งดีๆครับในเดือน ธันวาคมนะครับช่วงพลังงานส่งท้าย 2566 นี้ครับ สำหรับชาวราศีมีน King of Swords ครับ พลังงานของผู้นำพลังงานของการกล้าคิดการกล้าตัดสินใจพลังงานของชื่อเสียงเงินทองนะครับพลังงานของตำแหน่งอำนาจบารมีครับ มันจะมีช่องทางการเงินนะครับใหม่ๆเกิดขึ้นมาสำหรับคุณนะครับหรือบางคนเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้โปรเจกต์ใหม่ก็ได้หรือการเรียนในสถานที่ใหม่ๆหรือการวางแผนนะครับในการพาตัวเองออกไปสู่สิ่งใหม่บางคนเป็นการวางแผนไปต่างประเทศบางคนเป็นการวางแผนไป work and travel บางคนไป จะไปย้ายถิ่นฐานอะไรแบบเนี้ยเนาะมันคือการวางแผนมันคือพลังงานนะครับที่อาจจะเข้ามาในพื้นฐานดวงชะตาของคุณก็ได้หลังจากนี้ครับ Three of Wands ครับว้าวผมรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นครับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณเลยนะครับคือถ้าคุณอยู่ในงานที่ไม่ใช่ขอยินดีด้วยนะครับว่าคุณจะไปเจองานที่ใช่มันมีแนวโน้มพลังงานของการลาออกจากงานบางอย่างแล้วไปเริ่มต้นงานบางอย่างแต่ตรงเนี้ยคุณไม่กลัวครับคุณมีความมั่นใจในตัวเองคุณมีความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยคุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองแล้วมันจะนำทางคุณเนี่ย ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ผมรู้สึกว่าการคิดการสื่อสารการเจรจาของคุณเนี่ยเป็นหลักเป็นเหตุเป็นผลนะครับมีแนวโน้มคำว่า leader ขึ้นมานะครับ leader ตรงนี้มันก็เป็น leader ในการใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ก็ได้หรือเป็น leader ครับในการนำองค์กร business ธุรกิจต่างๆของคุณเป็นการนำพาลูกน้องเนี่ยไปสู่เป้าหมายของธุรกิจเนี่ยที่เติบโตมากขึ้นก็ได้ครับ Six of Swords ครับHangman ครับโอเค แล้วก็มี Balance ครับ Balance เนี่ยคือ Justice คือการตัดสินใจ แน่นอนว่า highest purpose มาเนี่ยแล้วมันมากับ Six of Swords กับ Hangman นะครับแล้วก็ Justice ที่เป็นการตัดสินใจ มันอาจจะพูดว่าคุณอาจจะต้อง เชื่อใจตัวเองมากขึ้น Ally yourself with love and wisdom เนี่ยคือ แน่นอนว่าความกลัวเนี่ยมันทำให้เรา ไม่กล้าที่จะลงมือทำตามความฝันตามเป้าหมายความกังวลต่างๆเนี่ยทำให้เราแบบไม่กล้าที่จะ action ไม่กล้าที่จะทำอะครับสิ่งที่เราปรารถนาที่อยากจะทำมันให้มันสำเร็จต่างๆ แต่ไพ่กำลังจะบอกกับคุณครับว่า สิ่งดีๆอ่ะมันมาจากการที่คุณ ต้องเจอสถานการณ์หรือบททดสอบบางอย่างก่อนเพื่อให้คุณเกิดการตื่นรู้หรือการตัดสินใจดังนั้นสิ่งที่ดีนะครับที่จะเข้ามาสถานการณ์แย่ๆสถานการณ์ที่ยากลำบากมันจะทำให้คุณเห็นมุมมองที่แตกต่างออกไปดังนั้นมองมุมมองของสถานการณ์นะครับที่เข้ามาถ้ามันเป็นสถานการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณขอให้คุณตระหนักรู้ไว้เลยครับว่า นี่คือสัญญาณบางอย่างหรือจักรวาลกำลังทดสอบคุณบางอย่างเพื่อความอดทนว่าคุณจะอยู่หรือคุณคู่ควรที่จะรับสิ่งดีๆไหมครับดังนั้น การเงินนะครับการงานหรือคุณภาพชีวิตบางอย่างที่คุณปรารถนาแล้วคุณเจอบททดสอบ ขอให้คุณอดทนครับ ผมพูดได้แค่นี้ว่าต้องขอให้คุณอดทน แล้วก็ขอให้คุณเชื่อมั่นใน higher self ของคุณหรือในเป้าหมายสูงสุดของคุณ แล้วคุณแค่ปรับกระบวนการนะครับ ปรับรูปแบบใหม่ หรือคุณอาจจะตั้งคำถามกับตัวเองก็ได้ครับว่าคุณจะผ่านสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ไปได้อย่างไร คุณลองจินตนาการถึงทางออกของปัญหาต่างๆดูนะครับ ผมรู้สึกว่าพลังงานของไพ่เนี่ยสำหรับชาวราศีมีน มันคือการที่สิ่งดีๆอ่ะมันคือการที่คุณมีมุมมองที่ดีต่อตัวเองด้วย Hangman อ่ะมันคือมุมมองใหม่ คุณจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่มองโลกในมุมมองใหม่ มองตัวเองในมุมมองใหม่ก็ได้ครับ ในลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับชาวราศีมีนบ้างครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้ สิ่งสำคัญเลยครับคือ คุณต้องเชื่อใจตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในการทำงานของคุณที่คุณมีอยู่ตรงนี้ งานทุกงานเนี่ยสามารถที่จะเป็นงานที่ดีหรือประสบความสำเร็จได้ครับ มันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะทิ้งมันไปหรือคุณจะอดทนกับมันมากพอไหมครับ เพราะว่าความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นนะครับในวันเดียวแน่นอน ถ้าคุณมองเห็นช่องทางลู่ทางนะครับ เกี่ยวกับการงาน เกี่ยวกับการสร้างอาชีพ ขอให้คุณลองมั่นใจตัวเองนะครับ แล้วก็ลองทำดูนะครับ สัญชาตญาณของคุณอาจจะบอกคุณอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ ดังนั้นสังเกตทรายดีๆครับ สัญญาณดีๆ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีมีนครับ ฝ่าย balance เนี่ยหาเส้นทางของตัวเองให้เจอครับ ผมรู้สึกว่ามันคือการตัดสินใจมากๆเลยสำหรับชาวราศีมีน บางครั้งอ่ะคุณนะครับอาจจะต้องไว้วางใจสัญชาตญาณของตัวเอง บางครั้งคุณอาจจะต้องคิดเป็นเหตุเป็นผล ดังนั้นหาสมดุลของเสียงของตัวเองให้ได้ แล้วก็หาเส้นทางอ่ะที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางที่คุณเดินไปคุณทำไปอะครับ แล้วมันมีความสุขกับคุณอ่ะ นั่นคือเส้นทางที่ดี แต่ในเส้นทางที่ดีของคุณหรือเส้นทางที่ใช่ของคุณ มันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่เจอความยากลำบาก ความยากลำบากเข้ามาเป็นประสบการณ์นะครับ ให้คุณแบบค่อยๆปรับ ค่อยๆหาสมดุลในตัวเองนะครับ ดังนั้น balance ขึ้นมา2ใบเนี่ย นั่นแสดงว่าในเดือนธันวาคมเนี่ย สิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาคือการค้นหาความสุขความสมดุลในรูปแบบของคุณนั่นเองนะครับคำแนะนำนะครับในเรื่องการงานลองมาดูกัน <coughs> คำแนะนำนะครับในเรื่องการงานสำหรับชาวราศีมีนครับ To be fair ครับ38 โอเค ผมรู้สึกเป็นไพ่ตาช่างเนี่ยขึ้นมา3ใบเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณกำลังตัดสินใจเกี่ยวกับอะไรเรื่องงานอยู่นะครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแน่นอนตัดสินใจแน่นอนแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่ในงานที่แบบมันไม่ยุติธรรมกับคุณเลยครับหรือแบบรายได้อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลกับคุณเนี่ย สิ่งแรกเลยครับคือไปปรับที่ความรู้สึกก่อนนะครับถ้าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงงานได้ก็คือเปลี่ยนแปลงที่อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้อยู่ในงานนั้นให้ได้ก่อนถ้าคุณรู้สึกว่าปรับอารมณ์ละมันไม่ได้คุณต้องการเปลี่ยนงานหรืออะไรต่างๆเหล่านี้คุณก็ สามารถที่จะตัดสินใจได้นะครับแต่แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงงานอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายเสมอไปครับเพราะว่าการที่คุณออกมาทำอะไรของตัวเองคุณยิ่งต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นมากๆนะครับดังนั้นในเรื่องของงานเนี่ยผมรู้สึกว่า ความยุติธรรมความแฟร์หรือการทำงานกันแบบเป็นทีมเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญถ้าคุณทำงานคนเดียวครับลองหาสมดุลในตัวเองดูเนาะว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างเยอะจนเกินไปแล้วตัวเองเหนื่อยนะครับดังนั้นเนี่ยลองหา คนนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือคุณอะไรต่างๆก็ได้หรือหาที่ปรึกษาอะไรแบบนี้นะครับคำแนะนำนะครับในเรื่องราวของการเงิน การเงินนะครับ Never Ending Story ครับคุณมีความทุกข์เรื่องเงินครับคุณมีความไม่สบายใจเรื่องเงินครับดังนั้น Never Ending Story การเงินของคุณมันมีปัญหาเพราะว่าตัวคุณทุกข์คิดมากกังวลกับหนี้สินหรืออะไรต่างๆเหล่านี้แน่นอนว่ามันเกิดจากตัวคุณเนาะไพ่กำลังจะบอกกับคุณในพลังงานว่ายิ่งคุณเครียดยิ่งคุณกังวลยิ่งคุณกดดันคุณยิ่งดึงดูดสถานการณ์การเงินที่แย่เข้ามามากขึ้นดังนั้นคุณแค่ต้องรู้สึกขอบคุณ เงินขอบคุณเงินใส่ความสบายใจลงไปในเรื่องเงินให้ได้ครับใครที่รู้สึกว่าเงินไม่พอใช้คุณต้องหาช่องทางการเงินหรือช่องทางรายได้มากขึ้นทุกวันนี้มีโลกในโลกออนไลน์สามารถทำเงินให้มากขึ้น ทั้ง Lazada Affiliate นะครับ Shopee Partner นะครับในหน้า TikTok ครับ คอร์สออนไลน์ทำ YouTube ทำเพจอะไรต่างๆคุณแค่ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในนั้นไปเรียนรู้ในนั้นนะครับ คำแนะนำในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ครับ All that glitter ครับอย่ามองกันแค่ภายนอกครับให้มองกันที่ลึกๆครับใครที่กำลังเพิ่งคุยกันคบกันหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอย่าเพิ่งให้ใจมากครับเพราะว่า all that glitter มันเหมือนการใส่หน้ากากนะครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องมองที่เปลือกภายในของเขาอย่ามองแค่ภายนอกของเขานะครับหรือคนโสดครับอาจจะต้องทำตัวเองให้ดูดีโดดเด่นมีเสน่ห์นะครับมากขึ้นคุณถึงจะมีคนเข้ามาหาคุณคนที่เป็นคู่กันมีความรักความสัมพันธ์หรืออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย พยายามยอมรับด้านที่ดีและไม่ดีของกันและกันให้ได้ครับ เพราะว่ามันคือช่วงเวลาของการเปิดเผยความจริงอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะต้องยอมรับก็ได้นะครับ มันก็อาจจะเป็นข้อความครับ message ประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีมีนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณครับ ขอบคุณครับ